มาส่งท้ายไต่บันไดเซียนวันนี้นะคะ คุณประกิตสิริวัฒนเกตุค่ะ จะพาคุณผู้ชมมาเรียนการวิเคราะห์ indicator นะคะ ซึ่งจะเรียนกันทั้งหมด ยี่สิบสอง ตัวเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าวันนี้จะเป็นเบื้องต้นก่อนนะคะ รายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามได้ในไต่บันไดเซียนค่ะ ธนวัฒน์และทีมงานลาไปเลยนะคะ ขอให้โชคดีกับตลาดหุ้นไทยบ่ายนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สัปดาห์นี้ก็อยากจะมาขอเริ่มที่ตัวการวิเคราะห์เทคนิคโดยการใช้งานในส่วนของ indicator นะครับถ้าเป็นภาษาไทยเขาก็เรียกว่าดัชนีชี้วัดนะครับในส่วนของ indicator เนี่ยครับก็เรียกได้ว่ามันก็เป็นประโยชน์เป็นอย่างสูงนะครับสำหรับนักลงทุนที่จะไว้ใช้ในการวิเคราะห์หาจุดซื้อจุดขายนะครับหรือวิเคราะห์หาแนวโน้มของราคาหรือดัชนีนะครับแต่ว่าสำหรับแล้วในหลักการของนักวิเคราะห์เทคนิคโดยส่วนใหญ่เนี่ยปกติแล้วเราจะแบ่งออกเป็นสองสายด้วยกันนะครับคือสายแรกเนี่ยคือเป็นสายที่จะนิยมดูแต่ price pattern นะครับหรือดูแต่การเคลื่อนไหวของดัชนีบวกปริมาณอันซื้อขายนะครับเป็นหลักกับอีกสายหนึ่งก็คือสายนักวิเคราะห์เทคนิคที่จะเน้นในการที่จะดูในส่วนของ indicator เป็นหลักนะครับทั้งสองสายปกติแล้วมันจะแยกออกจากกันนะครับแต่ถ้าท่านใดจะเอาทั้งสองสายให้ชำนาญนะครับใช้ควบคู่กันไปด้วยก็ได้แต่โดยปกติแล้วถ้าเรา ดู candlestick เป็นดู price pattern เป็นดู volume เป็นเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องดู indicator นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วคนที่ดู indicator มักจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชำนาญในการดู price pattern หรือการวิเคราะห์แท่งเทียนนะครับโดยส่วนใหญ่ ในสำหรับผมเองแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการวิเคราะห์ในส่วนของการใช้ indicator เนี่ยมันก็คือการเอาราคาเอาปริมาณในอดีตเนี่ยมาคำนวณนะครับเราก็จะใช้แต่ฐานข้อมูลในอดีตเพื่อเอาไป forecast ในอนาคตโดยปกติแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมักจะช้าช้ากว่าการที่เราจะวิเคราะห์ด้วยแท่งเทียนหรือช้ามากกว่าที่เราจะวิเคราะห์ด้วย price pattern นะครับในส่วนของ indicator เนี่ยนะครับมันก็จะแบ่งออกเป็นสามแก๊งด้วยกันหรือสามจำพวกด้วยกันนะครับ indicator แรกนะครับมันก็คือ volume indicator ก็หมายความว่าอะไรก็คือเอาแต่ปริมาณหรือเอาแต่มูลค่าการซื้อขายเนี่ยมาคำนวณอย่างเดียวนะครับเพื่อมากำกับจะชี้หาจุดซื้อหรือจุดขายหรือหาแนวโน้มของดัชนีหรือราคานะครับ อีกพวกนึงก็คือ price indicator ก็คือว่าเอาราคานะครับหรือเอาดัชนีเนี่ยมาคำนวณนะครับออกมาเป็น indicator ด้วยกันแล้วอย่างที่สามก็คือละเอียดหน่อยนะครับก็คือเอาทั้ง price แล้วก็เอาทั้ง volume นะครับหรือพูดง่ายคือเอาทั้งราคาแล้วก็ปริมาณเนี่ยมาคำนวณควบคู่กันออกมาเป็น indicator นะครับทั้งสาม indicator ก็มีความแม่นยำที่แตกต่างกันไปนะครับเอ่ออย่าง volume เนี่ยก็ค่อนข้างง่ายหน่อยคือใช้แต่ volume มาคำนวณนะครับส่วน price ก็ใช้แต่ price มาคำนวณส่วน price แล้ว volume เนี่ยก็คือค่อนข้างซับซ้อนคือเอาทั้งสองอย่างมาคำนวณเลยคำถามก็คือว่าสามอันนี้เนี่ยอะไรมันจะแม่นยำกว่ากันนะครับผมก็ตอบให้ได้ว่า มันก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับปกติแล้วก็พอๆกันนะครับ หรือจริงๆแล้วก็ไม่แตกต่างไปกว่าการโยนหัวก้อยนะครับถ้าไม่เชื่อก็นักลงทุนก็ลองพิสูจน์ดูได้นะครับหัวก้อยอาจจะให้ความแม่นยำที่มากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับหลักในการอ่าน indicator ทั่วไปนะครับเราสามารถแยกออกมาได้ทั้งหมดอยู่ สี่ ประเภทครับก็คือว่า indicator ยี่สิบ กว่าตัวเนี่ยสุดท้ายแล้วยังไงก็แล้วแต่เนี่ยวิธีการใช้งานก็คือมีอยู่แค่กรอบก็คือกรอบคิดก็คือแค่ สี่ วิธีเท่านั้นนะครับวิธีแรกก็คืออะไรนะครับก็คือเรื่องของหลักการของ divergence นะครับการทำ divergence ก็สามารถแบ่งออกมาได้เป็นอยู่ สอง ส่วนก็คือ bullish กับ bearish นะครับ divergence ก็คืออะไรคือภาพของความขัดแย้งระหว่างดัชนีหรือราคากับ indicator นะครับหมายความว่าไงถ้าราคาไปทาง indicator ไปทางนะครับคนละทางเนี่ยก็คือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะครับดัชนีมีโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์พลิกผันหรือว่าตรงข้ามกลับมาเคลื่อนไหวทิศทางเดียวกับ indicator ได้นะครับโดยปกติแล้วเรามักจะนิยามของ indicator เนี่ยเปรียบเสมือนความเร่งนะครับถ้าสมมุติว่ารถนะครับมีความเร่งก็จะไปข้างหน้าได้แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า รถยังไปข้างหน้าแต่เรากลับเหยียบเบรกเราจะกลายเป็นความหน่วงสุดท้ายแล้วไม่นานนะครับรถก็จะต้องยูเทิร์นกลับนั่นเองนะครับพูดง่ายๆคือว่าถ้า indicator กับราคาเนี่ยทำ divergence กันคือไปคนละทางสุดท้ายแล้วเดี๋ยวราคาก็จะต้องมีการกลับทิศเกิดขึ้นนะครับประเภทแรกนะครับคือ bearish divergence นะครับคือราคาขึ้นไปทำ new high แล้วแต่ว่า indicator ยังไม่ขึ้นทำตามนะครับแบบอาการแบบนี้ก็คือโอกาสที่ราคาจะเปลี่ยนจากขาขึ้นเป็นขาลงก็สูงนะครับหรือ bullish divergence นะครับก็คือหมายความว่าราคาทำ new low นะครับแต่ว่า indicator ยังไม่ทำก็หมายความว่าราคาก็จะมีโอกาสเปลี่ยนจากขาลงเป็นขาขึ้นนะครับใน indicator เนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม เส้นด้วยกันนะครับยกตัวอย่างนะครับโดยลักษณะของ indicator โดยทั่วไปนะครับเราก็จะมีองค์ประกอบเนี่ยนะครับอาจจะมีอยู่ทั้งหมด สาม เส้นด้วยกันนะครับหมายความว่าไงนะครับอาจจะมีกรอบบน นะครับมีกรอบล่าง นะครับแล้วก็มีเส้นตรงกลางนะครับหลักในการวิเคราะห์ indicator ข้อสองนะครับก็คือว่าการตัดเส้นกลางนะครับของ indicator คือถ้าตัดขึ้นก็หมายความว่าเป็นสัญญาณซื้อตัดลงก็หมายความว่าเป็นสัญญาณขายนะครับลักษณะอย่างนั้นเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพตัวอย่างกันเช่นนะครับตัดตรงกลางนะครับเส้นกลางก็เป็นสัญญาณซื้อนะครับก็ซื้อตามไปตัดเส้นกลางลงมาก็เป็นสัญญาณขายเป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นหลักการวิเคราะห์ indicator ข้อ สอง ส่วนข้อ สาม ข้อสี่นะครับก็ในส่วนของข้อสามเนี่ย indicator ก็จะมีเส้นกำกับอยู่ สอง เส้นนะครับก็คือเส้นบนกับเส้นล่างนะครับถ้า indicator อยู่เหนือเส้นบนแล้วตัดลงมาก็คือเป็นสัญญาณขายถ้า indicator อยู่ต่ำกว่าเส้นล่างแล้วตัดเส้นล่างขึ้นมาก็เป็นสัญญาณซื้อนะครับแต่ก็อีกกรณีนึงก็คือว่าข้อสี่นะครับก็คือเรื่องของเส้นค่าเฉลี่ยของตัวมันเองถ้าตัดเส้นค่าเฉลี่ยตัวมันเองขึ้นก็เป็นสัญญาณซื้อตัดเส้นค่าเฉลี่ยของตัวมันเองลงเป็นสัญญาณขายนะครับก็จากรูปอย่างที่จะได้เห็นนะครับก็คือว่าเราจะมีเส้นบนเห็นไหมฮะเส้นสีแดงกับเส้นล่างคือก็เส้นสีแดงเช่นเดียวกัน ถ้าตัดลงมาก็เป็นสัญญาณขายนะครับตัดขึ้นนะครับเส้นเส้นล่างก็จะเป็นสัญญาณซื้อในกรณีอีกกรณีนึงก็คือว่าตัดเส้นค่าเฉลี่ยตัวมันเองขึ้นก็จะเป็นสัญญาณซื้อเช่นเดียวกันนะครับเหล่านี้ก็คือเป็นวิธีการใช้งานคร่าวๆสี่วิธีใน indicator แต่ละตัวนะครับ